เอาละฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมอีกครั้งแล้วฮะกับผม Chuunibyou PEACH นะฮะกับ game เจ้าห่านอันทรงพลังห้อง ห้องเรามาห้องอีกรอบหนึ่งมา ไหนดูซิถึงด้านไหนแล้วโอ้เคลียร์ไปยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้เหมืองเหมืองเขาไปแล้ว ยังมีต่อเป็นไอ้นี่นะฮะดาวดาวที่แล้วเป็น Abandoned Tunnel คือ เหมือนอุโมงค์ที่ถูกทิ้งนะครับ ห้ามเข้าด้วยนะ อ่าช่วยคนคนคนเหมืองนะฮะนักขุดเหมืองที่หายตัวไปนะครับมา มาเล่นกันเลย โอ้ต่อยเขาไปแล้วเลยเหรอ มาว่าไงฮาน ก็ จากรายงานเนี่ยบอกว่าคนเหมืองเนี่ยเมาแล้วก็เมาน้ำแครอท คนเหมืองเมาน้ำแครอทนะแล้วก็ เดินเตะๆไปอยู่แถว เอ่ออุโมงค์ที่ถูกทิ้งร้างอะนะ เออไปหาคนเหมืองคนนั้นแล้วพาเขากลับมา เมาน้ำแครอทโอเคเป็นกระต่ายก็ต้องเมาน้ำแครอทเยี่ยม ปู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  มา ไม่ถนัดเลย โอเค โอ้ย ต่อยไม่ให้หมดเลยแล้วกัน โอ้ยตัวนี้มันปล่อยออกมานี่หว่า เป็นไง ทำไมผมเลือกเพื่อนแล้วเพื่อนมันไม่มาด้วยผมไม่เข้าใจนะถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ โอ้ชิต ผมว่ากลับไปเปลี่ยนแบบยิงรัวดีกว่า ยิงค้างไม่ work เลย นะ เอ่อฮะ ยิงค้างไม่รู้ใส่มาทำไม เออแบบยิงรัว ไปคนเหมืองเมาน้ำแครอทโอเครู้รู้เรื่อง อ่า สวย เออ machine gun ชาร์จแบบเมกาแมนดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ งั้นก็เปลี่ยนไปเลย อ่า เรียบร้อยเกียร์เกี้ยงแต่เลือดจะหมด อ้าจะไปเก็บเลือด เอาใหม่ มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆว่ะ เรามีร้อง เออเรามี skill ร้องอยู่นี่หว่า เรียบร้อย shotgun นี่แหละเคลียร์เกี้ยงเคลียร์เคลียร์เกี้ยงเคลียร์เกี้ยงเคลียร์เคลียร์เคลียร์เกี้ยง เคลียร์เกี้ยง อืม สวยเอา shotgun ก่อน ใช้ shotgun ไปก่อน อ่าเรียบร้อยเคลียร์เกี้ยง อ่าได้ shotgun อีกแล้ว อ่าเกี้ยง shotgun นี่แหละของดี ผมไม่ชอบแมลงเลย ไม่ใช่แมลงในชีวิตจริงนะหมายถึงแมลงในเกมเนี่ยมันมันไม่ค่อย <laughs> มันสู้ด้วยยากมากเลย อือหือ ไปไปทางนั้นสินะ ไป แม่งเลย มันกดร้องในไอ้นี่ไม่ได้ฮะ โอ้เพิ่งซ่อมมาก็พังแล้ว อืม ไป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  เออ ด้านบนต้องมีอะไรอย่างแน่นอน จากเซนส์ของผมมันบอกมา เออด้านบนมีอะไรมีอะไร มาจอดตรงนี้ก่อน มามามาเออ สวย โอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ตาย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  แล้วมันเริ่มใหม่ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะโอเคไม่ว่ากัน เกียร์เกี้ยง อ่า ไป ตัวไหนไม่ไม่ต้องยิงก็ปล่อยทิ้งไปนะครับ อ่า เรียบร้อย ช็อตการเหลือสิบห้านัด เออโอ้ยโอ้ย แต่เลือดเหลืออีกสอง ได้เลือดละ สวยผมว่าคราวคราวนี้เราไม่สนไปตรงนั้นดีกว่า เยี่ยม ไป เจ้า goose เงี้ยน เงี้ยน เงี้ยนเงี้ยน เงี้ยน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  เราห้องไม่ได้เราห้องไม่ได้เอ้ยเหยียบไปเลยไอ้พวกนี้เหยียบไปเลยเหยียบไปเลย มา มาเกียง ไปต่อได้อ่ะไปต่อไม่ได้ สวยงูทิ้งรถไว้เนี่ยแหละ โอ้ มามาดิมาดิมาดิ มา โอ้ย มาเอาเลือดก่อน มา ห้อง อ่า แม่งเอ้ย มาเออเคลียร์เกี้ยงเคลียร์เกี้ยง สวย เดี๋ยวไม่คิงกันโอเค เลือด เปิดประตูละ เรียบร้อย เราก็ลงไปล่างได้อย่างสบายใจ ผมจะต้องเป็นเซียนเกมนี้ให้ได้เลย ห้อง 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 อ่ะไปถึงละ เออ ตัดได้ ต้องไปตัวเปล่าเนี่ย ขึ้นไม่ได้ช่างมันปล่อยไปฮะ ไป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  มา พัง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 ไปดิพังไปดิพังไปดิ อ่า machine gun มาสวย ห้อง ถึงผมจะกด parry ได้ไม่ทันแต่ว่าผมเอามาลองเล่นก็พอใจละ โอ้ย Necromancer เหรอ สวย อืม โผล่มาให้เรายิงแล้วหายไป ห้อง โอ้ย เก็บเลยแล้วกันคงไม่ได้กลับมาเก็บหรอก เออเลือดเหลือสองแล้วขอเลือดหน่อย ห้อง โอ้แมลงเต็มเลย เราเก็บไม่ได้นี่หว่าเราไม่ได้ขับรถ เออ Necromancer เดี้ยงไปดี ไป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  ตรงนี้อีกแน่นอนอีกที่หนึ่ง เออเลือดได้นาที ห้อง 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 เฮ้ย อืม เรียบร้อยโอ้ยโดนได้ไงวะเนี่ย โอ้คิดว่าเป๊ะแล้วเชียว ห้อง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  อ่า พังพังไปดิ Mighty Mighty Goose Mighty Mode Super Mighty Mode เออ Shotgun แป๊บเดียวก็ได้โหมดกลับมาละ อืม อืมเรียบร้อย ต้องคานไปอีกแล้วนะ ไอ้กระต่ายมันไปได้ไงวะเนี่ย เพลงมันดีนะผมว่าผมชอบเพลงเกมนี้มาก สวย โอ้ เจ้านกตัวใหญ่ แต่ก็เมาเหล้าจริงด้วย เราจะกลับบ้านกันอึกใช่ไหม พอดีว่ายังมีอาหารเช้าเหลือเออ ฉันจะนำทางนายไปเอานะ โอ้ miner โอ้ companion select armory เฮ้ย อย่าบอกว่าให้ฮิว ให้ฮิวป่ะ สวย คือฮิวดีกว่าอะไรทั้งหมดอ่ะ ผมบอกเลย อืม ตายโครงกระดูก ตายโครงกระดูกก็ตาย ไหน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  มันจะช่วยอะไรอ่ะ กระต่ายตัวเนี้ย โอ้ย โอ้ จะตายแล้ว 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 ขอกระต่ายช่วยยิง โอเค แค่ช่วยยิงไม่ได้ drop ของไม่ได้อะไรนะครับ ห้อง โอ้ เออ อย่างน้อยก็มีเลือดให้เก็บ ห้อง แล้วแม่ง คนงานมานอนตายตรงนี้เนี่ย ติด ติด ไอเวน เออ โอ้ เลือดเหลือหนึ่ง เมื่อกี้มันติดอะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวก่อน ดูตำแหน่งของ เอออะไรนะ ฉันล็อกตำแหน่งนายไว้แล้ว จะส่งบีมไป วิ่ง ภารกิจจบละ Mission complete. Search and Rescue นะครับ สุดยอด achievement Continue ได้ของใหม่อยู่ใน Armory อ่า เราเข้าไปดูกันนะว่ากระต่ายทำอะไรได้บ้างนะครับ Mega Goose นี่ปิดไปเลย ไม่มีประโยชน์เลย เฮ้ย หลบการโจมตี สามารถชาร์จแบบ Mighty Meter ได้ Weapon Pick Up มีกระสุนเพิ่ม โอเค Morph Ball Morph Ball นี่ใช้อยู่ Sprint Increase your blade movement speed เออ ได้อยู่อันนี้ เราไปดูอย่างอื่น skill ล่ะ โอ้ ชะลอเวลางั้นเหรอ ใช้ได้สามครั้ง เราจะสวารุโดกันอย่างนั้นเหรอ อืม ออกสาวารุโดแล้วกันนะ ลืมเข้าไปดูเลย จะยิง Energy Pistol เพื่อโจมตีศัตรู อ่า เอาอันนี้แล้วกันนะ เอานะครับก็เล่นมาสิบห้าทีนะครับผมก็ <laughs> ในเมื่อมันเกินสิบนาทีเราก็ต้องตัดถูกไหม มันตัด คลิปมันยาวพอแล้วเข้าใจไหม มันหนึ่งด่านยาวพอแล้ว อย่าโองแง อย่างงอแง มีใครงอแงอยากดูคลิปกูบ้างเนี่ยไม่มีเออพูดไปงั้นแหละโอเคเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมมาเบียวกันอีกที่ช่องผมนะครับฮง